สวัสดีครับ ผมชัยสุภกิจจาก Don't Say No The Series นะครับ ในเรื่องรับบทเป็นเอกครับ
สวัสดีครับผมเซ้งสุภโชคจาก Don't Say No The Series นะครับในเรื่องรับบทเป็นโทครับ
ทีนี้อยากให้เมาส์หน่อย เมาส์คู่ อยากเมาส์คู่ใครให้เลือกเมาส์คนละคู่
ผมขอจาเฟิร์สแล้วกัน
อ่าได้ได้ได้
อ่าเมาส์ซิเมาส์จะเมาส์จาเฟิร์สหรือว่าเมาส์เลโอเฟียสดี
<laughs> เออเอาอะไรดี <laughs> เอาเป็น ถ้าเกิดเอาจริงๆเป็น เลจาเฟิร์สง่ายกว่าปะ
อ่ะจาเฟิร์ส
อ่าจาเฟิร์สไหนเมาส์หน่อยซิเป็นยังไงบ้างคู่เนี้ยจาเฟิร์ส
จาเฟิร์สชอบมีมุมที่แบบว่าเล่นแล้วแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรพวกนี้แบบเวลาแบบซ้อมบทซ้อมคิวแบบที่จะแบบว่ามีเอ็นทรง เอ็น ซี หน่อยเขาจะมีความเขินอะไรอย่างเงี้ยครับจาจะแบบ เป็นคนที่แบบเวลาเขินชอบแบบว่าหาอะไรเล่นแก้แบบว่า
แก้เขิน
ใช่ไม่ให้ไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเขินอะไรเงี้ยมันจะเล่นแบบพิเศษพิเศษพิเศษหน่อยอะไรเงี้ยครับ
แต่ทุกคนรู้หมดว่าเขิน
ตลก
ใช่
จะเป็นคนที่แบบตลกกลบเกลื่อน
ใช่ ของเฟิร์สเฟิร์สจะเป็นคนที่แบบชอบ ชอบคุยก่อนว่าจะเล่นประมาณไหนอะไรยังไงเพื่อแบบคุยให้รู้เรื่องก่อนว่าแบบเออเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ครับ
เตรียมตัวมา อ่าฮะเมาส์แค่นี้เองเหรอ
เออโห
โอ้ไม่อยากไม่อยากมองเพื่อนเยอะ
เหมือนคลิปที่แล้วเลยอ่ะ
<laughs> อ่าใช้พูด
เรื่องโกงเรื่องกินเก่งอะไรก็พูดไปอ่าเอาความจริงมาพูดเล่นได้เลย
ไม่เด้อ อ่า
นะ
<laughs> ความจริงมาพูดเล่น อ่ะคุณยังไง
อ่า
อ่ะ
อ่าต่ออีกนิดนึงไหม
จ่าเฟิร์สยังไง
ของเฟิร์ส ถ้าเกิดไม่ใช่ในซีนเฟิร์สจะเป็นคนที่ค่อนข้าง healthy อย่างก็คือเป็นคนที่คุมน้ำหนักอย่างที่ผมเคยพูดไป
อ๋อ
แต่ว่า เมื่อเช้านี้ที่ผ่านมาคือเฟิร์สอะ ชวนผมกินเยลลี่ละ <laughs> ซึ่งมันเป็นน้ำตรงน้ำตาลอะไรพวกนี้เฟิร์สก็บอกแล้วว่าเอ้ยกินมาเพื่อนอะไรพวกนี้ทั้งๆที่คือเยลลี่
อ๋อ
แต่ปกติคือเป็นคนที่คุมน้ำหนัก
เฟิร์สจะบอกว่าเฟิร์สเป็นคนคุมน้ำหนักแต่ว่า เวลามาเจอกันเนี่ยจะเป็น cheat day ทุกครั้ง
ใช่
<laughs> จุด
ทุกวันคือ cheat day ในการเจอ
ใช่
ก็คือ cheat day
กัน
แล้วเฟิร์สก็จะบอกว่าของหวานอ่ะกินวันเนี้ยมันไม่อ้วนวันนี้หรอกมันสะสมแล้วมันค่อยๆไปค่อยๆเดี๋ยวมันค่อยๆอ้วน
ใช่
งั้นบอกว่าอย่า healthy อีกเลย
<laughs>
ช่ว
<laughs>
จริง
งนี้ใช่ไหมอ่าโอเคอ่ะนี่
จริงครับ อ่า
พี่เจมส์กับสมาร์ทก็จะเป็นเอาจริงสองคนเนี้ยจะมีมุมที่แบบว่า ชอบงุงงิงกันอยู่สองคนในกองอ่ะแบบ
เอ๊ะทำไมเขาแยกคู่กันไปงุงยิงงุงยิงเออ
จริงแล้วแล้วแล้ว แล้วเวลาเวลากินข้าวอะพี่บางบางทีก็ต้องรอพร้อมกันแล้วไปกินพร้อมกันอะไรเงี้ยแล้วก็จะไปนั่งงุ้งงิ้งกันสองคนบางทีก็ต่อบทกันสองคน แล้วก็จะมีอย่างที่ทุกคนเห็นใน
โลกนี้มีแค่เรา
อ่าใช่ <laughs> แบบเหมือนตัดกรอบคนอื่นออกไปแล้วอะเหมือนตัวเองอยู่ในห้องสองคน
อ่า
อ่าฮะ
และอย่างที่ทุกคนเห็นจะมีเบื้องหลังที่ลงใน Official ของ Me Mind Y ครับก็คือตอนซ้อมก็คือ จูบจริงไปแล้วหนึ่ง
อื
<laughs> แล้วพี่เจมส์ก็จะบอกว่าอ๋อก็เป็นการซ้อมเราก็อยากจะทำให้มันสมจริงที่สุด
ม
อ่าแผนของใครเนี่ย
อืม
จะได้อินจะได้อิน <laughs>
จริง และก็คือตอนซ้อมก็เขินในซีนก็คือเขิน
ตอนซ้อมก็เขินในที่สุดเขินกว่า
อืม <laughs> ทั้งๆที่บอกว่าซ้อมไปแล้วนะ
อ่า ใช่ไหมการซ้อมไม่มีอยู่จริงคือซ้อมได้ตลอดอ่า เออเมาส์แค่นี้
เอาจริงสองคนนี้จะเป็นมุมที่แบบงุ้งงิ้งกันสองคนมากกว่าครับ
เราไม่มีโอกาสเข้าไปแทรกเลยใช่ไหม
บางทีเรานั่งกินข้าวกับกินเราบางทีแบบว่านั่งโต๊ะเดียวกันอะแต่เหมือนเรานั่งแยกโต๊ะ
เออเราคืออากาศไปแล้วอะไรเงี้ยเหรอคะ
<laughs> โอ้โห
เป็นอากาศธาตุไปแล้ว
เดินผ่านได้เลยอะครับ
โอ้ยสงสารเลยอ่ะอ่ะงั้นทีนี้เรื่องของเราบ้าง ในฐานะที่เราเป็นฝาแฝด อยากให้แบบนิยามว่าฝาแฝดของเราเนี่ยอยากให้คนเรียกว่าอะไรเช่นฝาแฝดอภินิหารฝาแฝดสุดหล่อหรืออะไรพวกเนี้ยเออมีไหม
จริงๆถ้าเกิดตามเพื่อนเรียกก็น่าจะเป็นประมาณว่า
<laughs> ว่า
เอาแล้ว
<laughs> เพื่อนชอบเรียกผมว่าแฝดนรก <laughs> เพราะว่าชอบแกล้งเพื่อนชอบแบบว่ากวนๆเพื่อนให้แบบมีสีสันนิดนึงอะไรอย่างนี้
ใช่อยากให้เพื่อนมีรอยยิ้ม
ใช
ตก่ลงก็ยอมรับไปว่าเป็นแฝด
<laughs> ใช่
มีเรื่องแบบขำๆแบบว่าแบบเหมือนแกล้งคนไหมในฐานะที่เราเป็นแฝดอะอย่างเมื่อกี้พี่ยังแบบแยกไม่ถูก
ถ้าสมมติว่าเอาแบบทั่วๆไปก่อนเนี่ยก็จะเป็นการที่แบบว่า ถ้ารู้จักกันแรกๆผมจะสลับชื่อกับเซ้งตลอดเลยใครถามผมก็จะบอกว่าอ๋อผมผมเซ้งครับอันนี้ใช้ครับอะไรเงี้ยตลอดเลย
ใช่ <laughs>
<laughs> แล้วก็คือจะงงกันจริง
ใช่
มีแบบว่าใครที่แบบทักผิดจนแบบจนตอนนี้ก็ยังทักผิดอยู่
ๆเฟิร์สครับ <laughs> เฟิร์สจะชอบบอกว่าเอ้ยแล้วแล้วเฟิร์สจะพูดพูดคำว่าทำไมเดี๋ยวนี้หน้าเหมือนกันมากขึ้นวะ
เฟิร์สครับ
เออบอกว่า
จริง
ตัวเองแหละใช่ไหมไม่ยอมแยก
<laughs> ใช่แล้วก็ ใช่แล้วก็บอกเฟิร์สว่าเฟิร์สเนี่ยใกล้จะจบแล้วนะเพื่อน
แล้วเฟิร์สพูดมั่นใจได้วยนะเวลาเรียกอะแบบสมมติเรียกผมว่าก็เรียกว่าว่าไงใช้แต่หันมาอีกทีนึงคือเซ้งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอ้ยอะไรอย่างงี้
อืม อืมหลังๆจะมีความที่แบบเจอหน้าปุ๊บจะมองก่อน ไอ้เซ้งแล้วก็ยังผิดอยู่นะ
<laughs> ก็ยังผิดอยู่ดี
บอกเฟิร์สไม่ได้แล้วล่ะเออใช่ไหม
<laughs> แล้วเฟิร์สก็จะมุกเป็นมุกเพื่อน
อื
<laughs> แต่เรื่องจริง
ม
อ่ะมีวิธีให้คนอื่นอย่างเงี้ยให้คนอื่นสังเกตเรายังไงว่าเนี่ยฉันเซ็งฉันใช้
ผมสังเกตฝาฝาแฝดหลายๆคู่อ่ะคนพี่จะหน้าคมกว่าคนน้องจะหน้าหวาน หลายๆคู่เป็นอย่างนี้จริงๆครับว่าแบบ
แต่หล่อด้วยกันทั้งคู่
อ่าโอเคครับ
ใช่เออชอบครับ
ไม่น่าชงเลยนะอ่า มีมั้ยมีมั้ยถ้าเกิดว่าเป็นเราสองคนเนี้ย
<laughs> ผมว่าเอาจริงๆยากที่ต่างหูก็ได้ครับเพราะว่าผมใส่แต่ใช้ไม่ใส่
เอ้ยถ้าวันหนึ่งผมมาใส่อ่ะ
ได้ไหมอะ
ก็คือเซ็งไม่ใส่ต่างหู
เออ เซ็งใส่ครับ
เอ้ยเนี่ยโอ้โหพี่
<laughs> เนี่ยดูดิ
มันคือมุกมันคือมุก
เอามุก
อ้าวมุกอ๋อโอเคครับ
อ๋อมันคือมุก ขอบคุณนะเฟิร์นที่ให้โอกาส
<laughs>
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะครับ
ับ
อ่า